สวัสดีท่านที่เข้ามาชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตสเปคของหลอดไฟ แอล อี ดี ซึ่งเป็นรุ่นที่นิยมในปัจจุบันนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งในคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมได้ทำการทดสอบไปแล้วหลายรุ่นด้วยกันนะครับ คลิปนี้ผมจะนำ ห้า รุ่นนี้มาทดสอบนะครับ ตัวนี้ตัวยอดนิยมนะครับ มีคนถามเข้ามา มากเหมือนกันครับว่าตัวนี้ความสว่างเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาวัดกันดูนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชิปนะครับ มีแก้วครอบด้วย ตัวนี้ก็รุ่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้เขาเคลือบเทามานะครับ ตรงแก้ว ตัวนี้รู้สึกจะมีมานานแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยเทส เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเอามาเทส เทียบกันดู ตัวนี้ใช้ชิป อยู่ที่ ห้าสิบสี่ ชิปนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นพัฒนามาจากรุ่น สามสิบห้า ชิป นะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ สี่สิบสี่ ชิป ครับ เป็นหลอดแคนบัส ส่วนตัวนี้เป็น หลอด แคนบัสเหมือนกันนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า ชิปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นหลอดเดิมๆนะครับ หลอดเดิมเคลือบส้ม เดี๋ยวเราจะเอามาวัดเป็นค่ามาตรฐานนะครับ เอาตัวนี้เป็นเป็นหลัก เพื่อจะใช้ในการเปรียบเทียบค่าแสงนะครับ โอเค Power Supply ผมจะใช้ที่ สิบสี่จุดเจ็ด โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น Flux Meter นะครับ ผมก็จะใช้ถ้วยนะครับ ถ้วยวัดแสงนะฮะ ในการวัดค่าแสงออกมา โอเค เรามาวัดกันที่หลอด หลอดไส้ก่อนแล้วกันนะครับ ที่ผมเคยวัดหลอดไส้มันจะอยู่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ลูเมนนะครับ ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานของมัน ตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ลูเมนนะครับ เป็นหลอดเคลือบส้ม หลอดไฟเลี้ยวนะครับ ต่อไป หลอด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชิปนะครับ หลอดตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนมันลดลงเรื่อยๆนะครับ แสดงว่าความ ต้านทานมัน ค่อยๆต่ำลง ดูตรงนี้ก็ได้ครับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม แอมป์ เป็นหลอดแคนบัสเหมือนกันนะครับ หลอดตัวนี้ ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมนนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย ลูเมน กระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ ถ้ากระแสลดลงแบบนี้นะครับ เวลาที่เราเอาไปใส่เนี่ย ใส่ไฟเลี้ยวมันจะกระพริบไวนะครับ ค่ากระแสที่ทำให้มันกระพริบปกติก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แอมแปร์นะครับ หลอดนี้คนถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าสว่างกว่าตัว สามสิบห้า ชิปไหม ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบนะครับ ค่าแม็กอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนนะครับ วัดตอนแรกเมื่อกี้ ทีนี้มาดูเคลือบเทามั้งครับ ตัวนี้ไม่ค่อยสว่างเลยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ลูเมน แต่ว่ากระแสนั้นทำได้ดีนะครับ กระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด แต่ก็มีลดลงเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ แสดงว่าค่าความต้านทานมันเปลี่ยนไปโอเค ตัวนี้ข้ามเลยนะครับ ความสว่างน้อยมาก ต่อไปผมจะลองตัวนี้ ตัวนี้ ห้าสิบสี่ ชิป ค่อนข้างสว่างเลย ตัวนี้อยู่ที่ แปดร้อย ลูเมนนะฮะ แปดร้อย ลูเมน กระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก ก็เป็นหลอดไฟเลี้ยวกระพริบไวปกตินะครับ ความสว่างก็อยู่ในระดับกลางๆค่อนไปทางสว่างมากนะครับ ต่อไปเป็นตัว หนึ่งร้อยห้า ชิปนะครับ ตัวนี้หลอดค่อนข้างยาวเลย ยาวกว่าหลอดนี้ไปนิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับหลอดไส้ก็ครึ่งๆนะฮะ เดี๋ยวลองมาเทสกันนะครับความสว่างเมื่อกี้เริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อย ลูเมนนะครับ กระแสเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าสาม แอมแปร์ฮะ ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ สี่ สี่สิบสี่ ชิปนะครับ แต่เป็นชิปที่มีความสว่างสูงสุดนะครับ เทียบกันชิปต่อชิปนะครับ ตัวนี้ชิป สามศูนย์สามศูนย์ ความสว่างสูงสุด สองพันสี่ร้อย ลูเมนนะครับ กระแส หนึ่งจุดสามสอง แอมแปร์ รอบนี้นะครับสรุปเลยนะครับว่าตัวนี้สว่างที่สุด ส่วนสองรุ่นนี้ก็ตามค่าที่เทสออกไปครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูเมนนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังจะเลือกซื้อหลอดไฟเลี้ยว LED นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ